ดวงชะตารายวัน วันที่ 26 พฤศจิกายน 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ความสุขและการเงิน มาพร้อมกับความรับผิดชอบ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวคุณ เน้นความสุขการเงิน ถูกกระตุ้นด้วยดาวจันทร์ในราศีมังกร ความมั่นคงการงานทำให้เป็นวันที่ดีในการแปลงไอเดียสร้างสรรค์ให้เป็นเงิน หรือการเริ่มต้นโปรเจกต์ที่ต้องใช้ทั้งศิลปะและความจริงจัง คุณอาจต้องทำงานหนักขึ้น แต่ผลตอบแทนก็คุ้มค่า การงาน โดดเด่นในเรื่องการจัดการงบประมาณ หรือการทำให้โปรเจกต์สวยงามและใช้ได้จริง ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะถูกผู้ใหญ่ยอมรับ เพราะมันขายได้ การประสานงาน โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองจะราบรื่น การสัมภาษณ์งานในสายงานที่เกี่ยวกับความงาม การเงิน หรืองานบริการ จะทำได้ดีมาก มีโอกาสได้งานเสริมที่สร้างรายได้ดี การเงิน โดดเด่นมาก มีโอกาสได้เงินก้อน หรือปิดจ็อบที่ได้ผลกำไรดี การเจรจาต่อรองเรื่องผลประโยชน์ หรือการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีโครงสร้างมั่นคง เช่น อสังหาริมทรัพย์ กองทุนระยะยาวจะประสบความสำเร็จ เป็นวันที่การเงินสัมพันธ์กับการงานโดยตรง ยิ่งขยันยิ่งได้มาก ความรัก คนโสด คุณมีเสน่ห์ดึงดูดคนที่มีฐานะ หรือมั่นคงเข้ามา อาจได้พบเจอคนที่มีโปรไฟล์ดีจากการทำงาน หรือคนที่พร้อมจะเปย์แต่เขาก็คาดหวังความจริงจังจากคุณเช่นกัน คนมีคู่ ความสัมพันธ์มั่นคงและลงตัว อาจมีการซื้อของชิ้นใหญ่เข้าร่วมกัน หรือวางแผนการเงินร่วมกันเพื่ออนาคต เป็นช่วงที่ความรักอาจจะไม่หวือหวา แต่จับต้องได้ด้วยทรัพย์สิน หรือความมั่นคงที่สร้างร่วมกัน สุขภาพ สุขภาพกายโดยรวมดี แต่ต้องระวังอาการปวดบริเวณคอบ่าไหล่ หรืออาการที่เกี่ยวกับฮอร์โมนไม่สมดุล สุขภาพใจมีความสุขเมื่อเห็นตัวเลขในบัญชี แต่ก็อาจจะเครียดหากสิ่งต่างๆ ไม่เป็นไปตามแผนที่สวยงามที่วาดไว้ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคคือความคาดหวังสูง ทั้งในเรื่องงานและเรื่องคน คุณอาจจะเครียดเกินไป หากผลลัพธ์ไม่สมบูรณ์แบบ และระวังการใช้จ่ายเงินเพื่อหน้าตาทางสังคม คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน Focus on done not perfect ในวันนี้การปิดจ็อบให้ได้ตามกำหนดเวลา มังกร สำคัญกว่าการแก้ไขรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ สุข การเงิน เมื่อได้เงินมาให้รีบจัดสรรเข้าบัญชีออม หรือแบ่งลงทุนทันที อย่าปล่อยไว้ในบัญชีใช้จ่าย เพราะมีเกณฑ์จะใช้เพลิน ความรัก ชื่นชมความพยายามของคนรัก แม้ว่าสิ่งที่เขาทำอาจจะไม่ถูกใจคุณ 100%ก็ตาม